ภาพถ่ายมากมายที่กำลังเล่าเรื่องราวของวิกฤตน้ำท่วมครั้งใหญ่ในประเทศไทยตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ล้วนแล้วแต่เป็นภาพที่รวบรวมมาจากผลงานของช่างภาพมืออาชีพของเมืองไทยที่ถูกนำมาจัดแสดงโชว์ในงาน Canon Photo Exhibition ครั้งที่หนึ่งภายใต้แนวคิดคนไทยหัวใจไม่แพ้ซึ่งแต่ละภาพต้องอาศัยเทคนิคความชำนาญและความคิดสร้างสรรค์ของช่างภาพสะท้อนให้เห็นถึงวิถีแห่งการต่อสู้ของคนไทยที่แม้ถูกโอบล้อมด้วยสายน้ำแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ นอกจากนี้ยังถือเป็นการร่วมบันทึกอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทยที่ไม่สามารถหาชมได้ที่ไหนอีกแล้วเพราะกว่าจะได้แต่ละภาพช่างภาพแต่ละคนนั้นต้องตระเวนไปทั่วพื้นที่น้ำท่วมตั้งแต่อยุธยาลงมาจนถึงกรุงเทพมหานครบางคนถึงขั้นต้องนั่งรอเวลาน้ำขึ้นน้ำลงรอพระอาทิตย์ตกดินก็มีแต่สิ่งที่ได้ตอบแทนมานั้นก็คือภาพสวยๆแสนประทับใจเหล่านี้นั่นเองค่ะ อีกทั้งยังเป็นการช่วยกระตุ้นเตือนให้คนไทยเริ่มตระหนักถึงปัญหาภัยธรรมชาติที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆถ้าหากพวกเรายังไม่รักและก็เลิกทำลายธรรมชาติเหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกๆปีนอกจากนี้ภายในงานก็จะมีช่างภาพเจ้าของผลงานมาร่วมพูดคุยและก็เล่าเรื่องความเป็นมาของภาพถ่ายแต่ละภาพให้เราได้ฟังกันด้วยค่ะ
อยุธยา แล้วก็ทั้งในกรุงเทพ อ่าฮะ แล้วบางบัวทองนนทบุรีอะไรเงี้ยครับ
อืมครับแล้วทำไมสุดท้ายกลายเป็น
ไปหมดเลย
สาม ภาพนี้ที่เราเลือกมาโชว์ครับ
เออ ส่วนใหญ่ผมจะถ่ายทางอากาศจะเป็นส่วนใหญ่ด้วย อ่าฮะ แล้วก็ ที่เลือกสามรูปนี้ ผมว่าความเสียหายของของรูปที่เป็นรูปต้นไม้นะครับ ผมว่า ต้นไม้ก็เสียหาย ธรรมชาติเสียหาย ทุกคนก็เสียหายแต่แบบว่าภาพมันดูซอฟต์เมื่อแทนที่น้ำท่วมบ้านท่วมประชาชน แต่แบบว่าสวนต้นไม้ผลไม้ หรือทุกอย่างที่เขาปลูกแล้วน้ำท่วมก็เกิดความเสียหาย แล้วส่วนที่เลือกภาพพระก็คือว่า มันบ่งบอกถึงแบบความเศร้าอะครับ พระขนาดน้ำยังท่วมพระเลยแล้วแบบประชาชนที่ คนเราพวกเราศาสนาพุทธอะครับมันก็เลยรู้สึกแบบ มันเศร้าตามไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
สำหรับใครที่สนใจภาพถ่ายเหตุการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมครั้งใหญ่นี้ก็สามารถไปร่วมชมกันได้ในนิทรรศการ Canon Photo Exhibition ครั้งที่หนึ่งซึ่งจะจัดแสดงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ณ ลานพาร์คพารากอน ศูนย์การค้าสยามพารากอน งานนี้ชมฟรีตลอดทั้งวันค่ะ
ทะเบียนออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกคือท่านสื่อมวลชน กลุ่มที่สองนะคะ เป็นท่านช่างภาพมืออาชีพหรือว่า